ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมา เอ่อ cast เกม เอ่อ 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 y แปด นะฮะ y แปด <laughs> ก็คือเราอยู่ในเว็บ y แปด กันนะฮะ นี่ก็ y แปด แล้วก็เป็นเกม Car Traffic Sim นะฮะ เป็นเกมเกี่ยวกับอะไรไม่รู้อ่ะอืมแต่มันคล้ายเกมในโทรศัพท์แล้วกัน บางเกมอะนะ เอ่อ อะไรก็ไม่รู้อะช่างแม่งอะอันนี้ select mode อะอันนี้น้ำมัน อันนี้ time อันนี้เวลาครับ น้ำมันก็คือน้ำมันหมดแน่นอน อันนี้เวลา เวลาจำกัด อันนี้ไฟ ไฟแดงอะไรพวกนี้ น้ำมันหนึ่ง กูโคตรว่างอ่ะไอ้เหี้ยแม่งมาเล่น y แปด อ่ะ yes แหมไอ้เหี้ยเล่นไงวะทุกคน ไงอะไหนวะ โอ้โห พวงมาลัยมึงไม่เลี้ยวด้วย โอ้ เกิน เกิน น้อง เกิน ไอ้เหี้ย วู้ฮู้เก็บไงอะคืออะไรวะ อ๋อ เก็บน้ำมัน เก็บน้ำมัน น้ำมัน น้ำมันมาจ้า มาเลยจ้า วู้ฮู้ วู้ฮู้อุ้ยเหี้ยรถเขาเร็ว เอ้า คอมพิวเตอร์เหรอเอาไปไปเน็กเน็กเน็กกูไม่ได้เหี้ยของกูดิอ่ะไอ้เหี้ยกูไม่ได้มาแปะทุกคน โอ้น้ำมัน กูว่ามึงต้องไปแบบเช็คสภาพรถแหละมั้ง น้ำมันรถมึงนี่มันแบบยี่ห้อไหนวะ แบบอื้อหือรถโคตรโคตรโก้อะแต่น้ำมันมึงรถโคตรเร็วอะเออ บอกแค่นี้แหละ มึงไปเช็คด้วยนะไอ้เชี่ยโอ้ยากว่ะ มองยากอะโอ้ที่ทุกคนเห็นนี่เหมือนมองง่ายนะครับน้องๆ แต่ที่จริงแม่งมองยากไอ้เชี่ยอันนี้เอ่อโอ้ โอ้ home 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 เลย กูว่าเอาเกมอื่นดีกว่าไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยนะนะนะเอาต่อสู้ดิ ก็ไม่ต้องหาว่าผมแบบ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 มึงไม่มีจะเล่นเหรอ ใช่ครับ ไม่มีอะไรจะเล่นแล้ว ใครทักไลน์มาวะ โอ้ my god อย่าเพิ่งทักไลน์มาตอนนี้สิ นี่นี่นี่อะไรเนี่ยรีคิวซิก อ่ะอันนี้ผมขอพูดเลยนะ เคยเล่นแล้ว อืม แม่งโคตรอะไรก็ไม่รู้ เล่นด้วยเหรอ น่าสนใจว่ะ น่าสนใจว่ะ อ่าฮะ โหระบบมึงเยอะมากอะกูไม่รู้จะเอายังไงดีอะอ่า เข้าเกมเลยละกัน เข้าเกมเลยละกันอ๋อ เปิดเป็นหน้าจอใหญ่ไม่ได้ ช่างแม่งอะกูอยู่ในหน้าจอจริง โอ๊ยอย่างกูเนี่ยเอานี่ เอานี่ เอ้า ทำไมอะไม่กูเลือกไหนเลยเหรอ เอ้า โอเคครับทุกคน เขาไม่ให้เลือกว่ะไอ้เชี่ย กูไปเกมอื่นก็ได้ เย็ดแหม สนุกแล้วบ้า ไหนขอดูหน่อย โอ้อันนี้ อันนี้จะติดเหลืองเปล่าวะทุกคน เอ้า มันบล็อกว่ะ กูกูว่าน่าจะติดเลทแล้วแน่นอนเลยเชี่ย แม่งบล็อกอ่ะ เออ โอ้ย จบกันเลยจบกันนะ จบกันเลยทุกคน โอ้ อันนี้เคยเล่นอยู่นะอันนี้เคยเล่นอยู่ เออเล่นเกมอะไรดี เออ อันนี้อะไรอ่ะ เกมแพร่เชื้อไวรัสเหรอ นี่มันคุ้นๆนะ เสียตังเกมเสียตังใน Play Store นี่หว่าไอ้เชี่ยในมือถือและคอมเนี่ย
Grammarly
โอ้
more than catch errors.
พ่อมึงอ่ะโอ้ยเฮีย
With Grammarly,
โฆษณาเวนเอ้ยออกไปออกไปเคยเห็นบ่อยละ New game ครับ โอ้ยอยากเอาเนี่ยโคโรนาไวรัสไอ้เชี่ยเอาแบคทีเรียได้แบคทีเรียอ่าเดี๋ยวกูตั้งชื่อก่อน โค แมวแมวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะแบบ เดี๋ยวมันจะส่งผลกระทบต่อคนแบบเออแบบแบบแบบติดติดติดไวรัสอยู่อ่ะอืมเอาไปนี้กัน อ่ะแบบนี้นะโบรโนนาไวรัส <laughs> เชี่ยโบรนาไวรัส โอ้โห อันนี้เป็นแบคทีเรียไม่ใช่ไวรัส อืม โอเคขยายหน้าจอเต็มว้าว คือไงเล่นไงอะอัปเกรดอ๋อ เอาเอาให้แบบ fever เพิ่มขึ้นอ่าใครเพิ่มขึ้นใครเพิ่มขึ้น เวลาคูณสามเลยว้าว ใครเพิ่มขึ้นก็ไม่ช่วยอะไรเราอ่ะทุกคนปะ ส่งออกอะไรกันเนี่ย ส่งออกของ อะไรก็ไม่รู้ ว้าว มันมีแบบศูนย์ไหม ขอขอหน่อยอ่ะขอหน่อยนะ กูไม่น่าไปซื้อเฮี้ยนั่นเลยว่ะ เชี่ย โลกไม่ไม่ติดห่าเลยแล้วว่ะ เวลาทุกคนปิดเพลงปิดเพลงมาก่อน โอ้ยโลกไม่ติดฮิอะไรเลยเชี่ย ไม่แม่ติดแล้วติดแล้วเอาว่ะเอาว่ะ เนี่ย infected น่ะเชี่ยเอาว่ะแอฟริกาเอ้ยอาร์เจนตินาอาร์เจนตินาอาร์เจนตินาว่ะเชี่ย เอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะทุกคนเอาว่ะ พวกมึงมันกาก ต่อไป อย่าอย่าอย่าเพิ่งให้หมอรู้แล้วกันอืมเอานี่แล้วกัน ได้ปะเอาวะเอาวะเริ่มดีแล้วเริ่มเริ่มเอาแล้ว เอ่อ เอาไปเลยดี อากาศอากาศติดเชื้ออากาศติดเชื้ออ่าเรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อยอันนี้คืออะไร อ่าไม่รู้อะไม่รู้อะผมไม่ค่อยเก่งอังกฤษนะทุกคน ไวรัสเราจะต้องอยู่ในที่หนาวได้แล้วก็ อืมไม่แพ้ยาไม่แพ้น้ำไม่แพ้อะไรเลย บอกเลยพวกมึงตายห่ากันแน่ alert hospital เราดูชี้หาแล้วเอาไงดี เอ้า ชี้ชี้ชี้แล้ว ชี้แล้วเอาไงดีวะหมอมึงมึงห้ามรักษามึงก็ให้มึงรักษาหรอกนี่บอกเลยจัดหนักจัดหนักจัดเต็มอะตอนเนี้ย ไอกันติดกันแม่งทั่วโลกเลย บอกเลย ดีแล้วดีแล้วดีแล้ววู้ฮู้ ตายก็ไม่ดีไม่ต้องจับมือร่วมมือกันล็อก โอ้โอ้ว่ะจีนจีนเริ่มแพ้ละนี่มันโอ้โหโบโลน่าไวรัสนี่มันดีจริงเว้ยทุกคนไอเชี่ยแต่มันไปติดอาร์เจนตินาก่อนวะข่าวที่กูรู้มันไอโบโลน่าไวรัสมันติดตั้งแต่ไชน่าไม่ใช่เหรอวะไอเชี่ย ไทยไทยติดยังไทยยังไม่ติดครับ แถวแถวเรายังไม่ติดแถวเรายังไม่ติด มามามาต่อไปอะไรอ่ะอ๋อเราต้องปลดล็อกนี้ก่อนแล้วกันอืม ปอดปอดอักเสบใช่เหรอวะไม่รู้อันนี้อันนี้อะไรอันนี้กล้ามเนื้ออ่อนแรงโอเค พวกมึงหมอเข้าใจปะหมอถ้ากล้ามเนื้ออ่อนแรงอ่ะมันจะแบบไม่มีแรงทำงานเนี่ยอืมแบบ genius อะ genius เข้าใจปะอืมโวตอนนี้โอ้โหมองยากไว้เชี่ย เดทโอ้โหเอาวะเอาวะเริ่มละเริ่มละตอนนี้คนทั้งโลกเหลือเท่านี้ฮะ โหปัจจุบันประมาณ เจ็ดพัน ล้านตอนนี้ลดไป สองพัน ล้านแล้วเหรอ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้อะไร healthy เริ่มลดละ หายาให้ได้ดิโง่ หายาไม่เจอกันเนี่ยดิไม่มียาให้รักษาอะไรหรอกบอกเลย อันนี้ติดทางน้ำติดทางอากาศไปแล้วติดทางตัวหนูมั่งไอ้เชี่ยนี่มันโบโลนาไวรัสของแท้เลยเฮ้ยทำไมรถทำไมรถเชี่ยหายแล้ว เหมือนหมอเขาเริ่มจะรู้แล้วอ่ะเชี่ยทุกคนหมอเขารู้แล้วว่ะเอาไงดีวะ อ่าห้ามแพ้ยาห้ามแพ้ยาได้ปะวะ เชี่ยแล้วกู โอ้ my god เอาว่ะเริ่มแพ้แล้วว่ะไอ้เชี่ยห้ามแพ้ยาปุ๊บแม่งแพ้ไกลเลยใช่วะอ่ะห้ามแพ้ยา โหโหได้อยู่ได้อยู่เริ่มได้อยู่ โอ้ไทยเราเริ่มติดแล้วว่ะ ติดสองล้านนี้กวนไม่ใช่ละโบโลนาไวรัสไม่ติดเยอะขนาดนี้ <laughs> unlock โอ้ย unlock ไม่ได้ว่ะ อันนี้ปลดล็อกด้วยนี่ตัวนี้ แล้วก็อันนี้ทางแสงแดดเพิ่มมากขึ้น ทางหนาวทางหนาวยังเลยแถวนี้ยังไม่มีเลยว่ะไอ้เชี่ย โอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังแพร่ไปแป๊บนึงแป๊บนึง ถ้าได้ยินเสียงฝนก็ขอโทษด้วยนะครับทุกคนตอนนี้ฝนตกหนักมากใครฝนตกหนักก็คอมเมนต์มาได้นะอืม เอาว่ะ ตอนนี้เริ่มติดเชื้อกันแล้ว พวกมึงมันกากหายารักษาไม่ได้ ตอนนี้ปลดล็อกตรงนี้ก่อนโอเคดูฮะทุกคนดูความเป็นอยู่ของประชาชนสิ หมอเริ่มออกมารักษาแล้วมั้งเนี่ย มันเริ่มแปลกๆ healthy เอาวะ healthy เริ่มลดละ ไม่มียารักษากันอ่ะพวกมึงก็เหมือนแบบ คนกากาคนนึงอ่ะ เออ เรียบร้อยเฮ้ย ทำไมไทยฟิเต็มมันลดมันลดมันลด ห้ามยารักษาไม่ชิบหายแล้วทุกคนไว้แล้ว เชียเลยเชียแล้วไม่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  โอ้คนรักษาเริ่มอ๋อ อ้าวเรียบร้อยตายทั้งโลกมั้งน่ะ อ๋อเข้าใจละ คือ infected นี่มันคือติดเชื้อ แล้ว infected มันลดก็เพราะมันตาย โอเคเข้าใจเข้าใจอยู่หรือเปล่าวะ ว่านั่นไม่ใช่มั้ง น่าใช่หรอมั้งทุกคนไม่รู้อะ เรียบร้อย เริ่มตายแล้วครับ เริ่มตาย เรียบร้อย เอ้า คน อ๋อ นี่ปีสองพันยี่สิบแล้วนะ คนบนโลกมีห้าพันล้านคนเองเหรอ เจ็ดพันล้านอีเชี่ย โอ้ y แปด มึงเอ้ย y แปด ฮัลโหล เรียบร้อยครับ มีเรือ เรือมึงยังไปอีกเหรอ โอ้ย ไอ้เชี่ย รัสเซียไม่ติดสักคนเลย รัสเซียแบบ แข็งแรงเนาะ ไอ้เชี่ย รัสเซียไม่ติด กรีนแลนด์ไม่ติด โอเคครับทุกคน เหมือนว่าเริ่มตาย ทยอยตายเรียบร้อยละ ทั้งโลก ทั้งโลก เรียบร้อยครับ ชนะ โอเคครับ คลิปนี้ก็ โอเค ไอเชี่ยโฆษณาเสียงดังชิบหาย โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมไลค์แชร์ตะไคร่กันด้วยนะครับ คลิปนี้เจอกันครับ จุ๊บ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 กูบอกเลยนะฮะ บอกเลยนะฮะ บอกเลย เดี๋ยวมา cast y แปดต่ออืมเราเล่นเราเล่น ไอเชี่ย เดี๋ยวกูไป cast เกมอื่นบ้างละนะครับ อย่างเช่น The Forest The Sim จี ที เอ นะฮะ ใครอยาก cast อะไรก็คอมเมนต์มาได้ ไม่ต้องคอมเมนต์ก็ได้ เดี๋ยวกูต่อไปเล่น จี ที เอ อะไรพวกนี้ด่ะนะ จี ที เอ ออนไลน์หรือเปล่าก็ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวลองดูดูเอานะ โอเค ไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย
Harder.